ก็ต้องการมาบอกนะว่า ผมได้เปลี่ยน packaging ใหม่นะครับแต่
ครับ
packaging เดิมยังคงทำอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะออกมาย้ำนะครับวันนี้จะเหมือนเราโฆษณาก็ว่าได้นะครับ
ครับ
แต่เราจะอยากจะบอกว่าเราอยากจะอธิบาย
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงอยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งจะอยากให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเกิดความมั่นใจเนาะ
ครับ
ในแนวทางที่เราใช้อยู่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรา ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับผลิตภัณฑ์มันก้องแก้งเกินไปนะครับใส่ถุงเนี้ยแต่ก็ยังทำใช้อยู่นะครับยังคงทำอยู่ครับก็อยากจะทำให้เกียรติคนที่ใช้ของผมด้วยนะครับได้มีผลิตภัณฑ์ที่สวยนะครับสวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในนะครับ
บางที บางคนกลัว ครับ ครับ
ให้กับเพื่อนๆเรามีคนถามว่าใช้อะไรอยู่นะครับจะได้ชูให้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับว่าเราก็แพคเกจจิ้งสวยเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นถุงพลาสติกนะครับแค่นั้นเองครับแต่คุณภาพภายในยังคงเดิมครับยังคงเดิมครับ
ครับ <chuckles> ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับ ครับผมก็ขอสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับผมทั้งท่านเก่าและท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพ่อครับ
ครับ
คลิปนี้ครับผมเนื่องจากครับพ่อมีลูกค้าที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรรับทราบครับผม
ครับ
ทั้งอาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอนครับพ่อ
ครับ
มีผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากครับพ่อ
ครับ
แล้วส่งต่อมาให้เราดูครับ
ครับ
แล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าภูมิใจครับผมว่า
ส่งภาพถ่ายมาให้ดู
สภาพถ่ายแล้วก็
ครับ
คำพูดที่ดีๆครับผมเป็น
ครับ
กำลังใจให้ทีมงานเกษตรรับทราบครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งครับผม
ครับ
เป็นทีมเกษตรรับทราบที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพ่อ
อ๋อครับ
อยากจะรู้ว่า อาหารพืชจุลธาตุและแคลเซียมโบรอนเนี่ยครับพ่อ มันใช้ยังไงและมันดียังไงครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
สำหรับคนที่เคยใช้แล้วจะเข้าใจนะครับด้วยบริบทของเขานะครับจะทำให้ทุเรียนเราเนี่ยใบหนาใบดำใบใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วสามารถเลี้ยงลูกได้ดีครับแล้วหลังจากตัดลูกแล้วต้นไม่โทรมครับด้วยบริบทของ3ธาตุนะครับ
ครับ
ด้วยจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนนะครับ
ครับ
แล้วเราจะมีการย้ำทุกครั้งนะครับน้องก้อง
ครับพ่อ
ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วไม่จำเป็นต้องซื้ออะโทนิกมาเพิ่ม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องซื้อสาหร่ายทะเลมาเพิ่ม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องซื้ออะมิโนมาเพิ่มนะครับ
ครับ
ด้วยบริบทของเราเนี่ยเราจะเติมครบแล้วนะครับ
ครับครบ
ครบทุกธาตุเลย
ครับผม
ครับ จริงๆแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับผมเคยทำสวนทุเรียนต้องใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวรวมกันนะครับแต่ละตัวก็แยกมานะครับแต่เรารวมให้แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกอีกเพราะว่าครบแล้วนะครับ
ครับพ่อ ครับ ครับ
เพราะอะไรครับตัว3ซองนี่นะครับ มีทั้งสาหร่ายทะเล อะมิโนโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนในตัวอาหารพืชตัวเนี้ย จะมีไคโตซานตัวธาตุรอง
ครับ
และก็ตัวยับยั้งการเกิดเชื้อราด้วยนะครับ
ครับ
ในตัวอาหารพืชนะครับ
ครับ
ส่วนตัวจุลธาตุนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นคือธาตุรองเนาะ
ครับท่านรองครับ
คือเหล็กแมงกานีสสังกะสี
ธาตุเสริม ครับผม
โมลิบดีนัมทองแดงโบรอน
ครับ ครับ
ไนโตรฟิโนเลตและสารบางตัวที่เราไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะครับอยู่ครบในขวดเดียวนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วส่วนแคลเซียมบอรอนนะครับจะมีแคลเซียม 8% นะครับโบรอน
ครับ
2% นะครับ
อืม
แล้วก็มีสารเสริมบางตัวนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็อย่างว่านะครับไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ครับ อืม
แต่ให้สังเกตดูครับแคลเซียมโบรอนของเราตัวนี้ฉีดแล้วจะใช้ปุ๋ยลดลงนะครับ
ครับ
เมื่อปุ๋ยลดลงนะครับจะทำให้เราดินเป็นกรดช้าขึ้นนะครับ
อืมครับ
แล้วก็สามารถที่ใช้ตัวโลไม้หวานได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับ
อืม
สรุปแล้วทั้ง จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนเนี่ย
ครับ
ฉีดต่อเนื่องจะทำให้การใช้ปุ๋ยลดลงนะครับ
อืมครับผม
ครับ
ก็ ประโยชน์ของแต่ละตัวเนี่ยก็คือว่า ทีมใหม่ครับผมเขาอยาก
ครับ
เหมือนกล้องที่ยิงไปใน ลายเกษตรรับทราบครับพ่อ
ครับ
ทั้งใบเงาใบใหญ่ใบสวยต้นสมบูรณ์ครับพ่อ
ครับ
ใช้ในส่วนของตัวไหนบ้างครับพ่อสำหรับลูกค้าที่อยากจะทดลองใช้บ้างครับ
ก็ ทดลองใช้นะครับผมก็ยังแนะนำให้ใช้ทั้ง3ตัวให้ครบเลยนะครับ
ครับพ่อ อืมครับ
ทั้งจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็กยังไม่ได้ให้ผลผลิตเนี่ย
ครับ
ตัวแคลเซียมโบรอนนะครับพ่นจุลธาตุอาหารพืชสัก2ครั้งนะครับ
ครับ
ค่อยผสมแคลเซียมโบรอนในครั้งที่3ก็ได้นะครับ
อืมครับ
ส่วนที่ท่าน ที่มีทุนนะครับก็สามารถผสมรวมกันได้ทุกครั้งเลยนะครับ
ครับ
เพราะแคลเซียมโบรอนไม่ใช่จำเป็นเฉพาะช่วงออกดอกนะครับจำเป็นทุกช่วงนะครับสำคัญจริงๆนะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วให้สังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ใครที่ใช้ตัวจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนลองสังเกตดูนะครับ
ครับพ่อ
ก้านดอกจะใหญ่ดอกจะอ้วนการติดดอกจะดีให้ลองสังเกตนะครับ
อืม ครับ
ดอกใหญ่ดอกอ้วนติดดีเนี่ยคือผลพวงมาจากตัวจุลธาตุนะครับให้สังเกตดูนะครับ
ครับ
ถ้าใครกลัวทุเรียนทรงลูกยาวลูกใหญ่เนี่ย
ครับ
ถ้ากลัวโตเกินขนาดก็ให้ถอดจุลธาตุออกนะครับเพราะตัวนี้จะทำให้ลูกใหญ่ลูกโตนะครับขึ้นลูกดีมากนะครับหนามเขียวนะครับ
ครับ ครับ อืมครับผม
ส่วนในจังหวะทุเรียนนะครับที่ว่าลูกเท่าไข่ไก่กลัวแตกใบอ่อนแบบรุนแรงนะครับ
อืม
ให้ถอดตัวอาหารพืชออกนะครับ
ครับ
ตัวอาหารพืชตัวไหนครับคือตัวที่มี3ซองรวมกันนะครับให้ถอดตัวนี้ออกก่อน
ครับ
เพราะในตัวนี้มันจะมีสาหร่ายทะเลด้วยนะครับมีอะมิโนนะครับจะทำให้แตกใบอ่อนค่อนข้างดีนะครับยังไงถอดก่อนครับ
ครับ อืม
ช่วงแตกใบอ่อนนะครับของในขณะที่เป็นลูกนะครับ
ครับ
แต่หลังจากแตกใบอ่อนแก่แล้วเพสลัดแล้วใส่ได้นะครับ
ครับ
มีความจำเป็นนะครับไม่ใช่ถอดแล้วถอดเลยนะครับ
อืม
คือให้ถอดช่วงแตกใบอ่อนเป็นลูกนะครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้มานะครับช่วงสะสมอาหารบำรุงต้นเนี่ยต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ส่วนแคลเซียมโบรอนไม่มีความจำเป็นต้องถอดนะครับสำหรับ
อืม
ทุเรียนที่มีผลผลิตนะครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆจะใช้ปุ๋ยลดลงการใส่ปุ๋ยประสิทธิภาพปุ๋ยจะดีขึ้นลองสังเกตดูนะครับปุ๋ยทางดินนี่แหละครับฉีดทางใบทำไมส่งเสริมทางดินนะครับ
อืม ครับผม ครับ
ผมบอกไม่ได้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ให้ลองใช้ดูและสังเกตเองครับ
อืม ครับ
หนามทุเรียนจะเขียวนะครับลองสังเกตเนื้อจะสีเหลืองเข้มนะครับลองสังเกตดู
ครับ อืม
ด้วยตัวแคลเซียมโบรอนนะครับ
ครับ
นะ
อืมอันนี้ก็อยากให้พ่อแนะนำทีละตัวได้ไหมครับพ่อ
ครับ
เออว่าตัวนี้ได้ข่าวว่ามีส่วนป้องกันเชื้อราด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับมีส่วนป้องกันเชื้อราด้วยครับผมเติมสารป้องกันเชื้อราลงไปด้วยใครที่ใช้ของเรารุ่นแรกๆจะเป็นสีน้ำสีทองทองเนาะแต่ตอนนี้เป็นน้ำสีน้ำเงินนะครับ
อืม ครับ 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 ครับ
เราเติมสารป้องกันเชื้อราลงไปด้วยนะครับ
ครับ
สังเกตดูใช้แล้วฉีดลำต้นฉีดที่แผลนะครับจะทำให้เชื้อราเกิดน้อยลงครับ
อืม
หรือจนแทบจะไม่เป็นนะครับเป็นก็จะรักษาง่ายขึ้นครับนะ
ครับ อืมครับผม
ครับ
แล้วพระเอกเลยครับที่ทำให้ใบใหญ่ใบเงาตามความฝันของชาวสวนทุเรียนคือตัวไหนครับพ่อ
นี่ครับคือตัวนี้ตัวอาหารพืช
อ๋อ ครับผม
ที่ราคา500 บาทนี่แหละครับ
ครับผมอืม
ตัวจุลธาตุก็ตัวแค่ส่งเสริมเนาะให้กินอาหารดีขึ้นใบเข้มขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็สีใบมันจะไม่เหลืองนะครับจะไม่ถัดธาตุอื่นเพราะเราเติมลงไปครบนะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนน้ำเขียวลูกใหญ่ก็จะเป็นตัวแคลเซียมโบรอนนะครับ
ครับ
ครับ
อาการขาดจุลธาตุในทุเรียนเนี่ยชาวสวนทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยก้องว่ามีค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าด้วยการขาดจุลธาตุไม่ได้หมายความว่ามันมองเห็นใบเหลืองๆเนี่ย
ครับผม ครับ
เราอาจจะขาดธาตุเหล็กไม่ใช่ตรงนั้นครับ
ครับ ครับ
อาจจะขาดสังกะสีอาจจะขาดธาตุแมกนีเซียม
อืมครับ ครับ
ความจริงแล้วนะครับดินเป็นกรดหรือเปล่านะครับต้องดูย้อนนะครับดินเป็นกรดหรือเปล่าเติมปุ๋ยเคมีทางดินบ้างไหมนะครับตรงนี้ก็เป็นบริบทหนึ่งนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
การเติมธาตุอาหารให้ครบนะครับสำคัญเราถึงมีการพูดบ่อยๆนะครับว่าทุกครั้งที่แตกใบอ่อนต้องเติมยิปซัมด้วยนะครับต้องหว่านยิปซัมด้วยนะครับ
ครับ
มีความจำเป็นนะครับยกตัวอย่างนะครับพูดอีกครั้งหนึ่งเช่นอายุ7ปีเนี่ยใส่ครั้งแรกในกรณีที่ไม่เคยใส่เลยเนี่ยใส่ครั้งแรกให้ใส่3กิโลนะครับต้นอายุ7ปี แต่ใบอ่อนครั้งที่2แต่ใบอ่อนครั้งที่2เนี่ยให้ใส่แค่1กิโลนะครับ
ครับ อืม
หลังจากนี้เป็นต้นไปใส่แค่1กิโลครับมีครั้งแรกครั้งเดียว7กิโล
ครับ อืมครับผม
แล้ว มีคำถามหนึ่งที่ถามกันมาเยอะทำไมต้องใส่ตัวปรับปรุงดิน
อืมครับ
หลังจากตัดลูกแล้วมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งต้องใส่ตัวปรับปรุงดินครับ
อืม
จะทำให้ฟื้นฟูระบบรากเนาะเพราะในปรับปรุงดินเราเติมบาซิลัสทับทิลิสด้วย
ครับผม
จะทำให้ป้องกันเชื้อราได้บางส่วนนะครับ
ครับ
จะทำให้รากไม้ที่เกิดมาใหม่นะครับรากต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อืมเพราะเชื้อบาซิลลัสทับซิลิสจากคลิปที่แล้วก็จะคอยไปกินเชื้อราที่ร้ายๆใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ครอบครัวเรานะครับมีการเติมโดโลไมต์เนาะทำให้ค่า
ครับพ่อ
pH ดีเมื่อ pH ดีนะครับจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียแบคทีเรียที่เติมลงไปคือบาซิลัสทับทิลิสจะทำให้บาซิลัสทับทิลิสแข็งแรงเมื่อ pH ดีนะครับเชื้อไฟทอปธอราก็จะอ่อนแอ
อืม ครับ
สำคัญนะครับ ครับ
อืมครับผมอันนี้ก็จบไปในส่วนของจุลธาตุนะครับพ่อ
ครับ
จุลธาตุนี่คือว่า เอาง่ายคือพืชขาดไม่ได้แน่นอนครับผม
ขาดไม่ได้แล้วจำเป็นต้องใช้ทั้ง3ตัวด้วยครับจำเป็นจริงๆฮะ
ครับ คือธาตุหลักธาตุหลักก็ได้จากปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธาตุรองก็ยิปซัมตาพระอาทิตย์นะครับผม
ครับ
ธาตุเสริมตัวนี้เลยครับผมจุลธาตุครับผม
จุลธาตุครับฮะ
ครับผมแล้วจุลธาตุที่เราใส่มาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่จุลธาตุเดียวครับผมมี ทั้งอะโทนิกด้วยใช่ไหมครับพ่อ
มันแค่บอกได้ก็คือธาตุเสริมกับอะโทนิก
ครับ
ธาตุที่บอกไม่ได้ยังมีอีกนะครับนะเพราะบอกแล้วให้สังเกตดูทุเรียนถ้าจะลูกใหญ่เกินไปก็ให้ถอดจุลธาตุออกครับ
เยอะครับผม ครับ
แต่รับรองว่าดอกจะใหญ่ก้านดอกจะโตแน่นอนให้สังเกตเลยครับ
ครับ ครับ
ให้สังเกตสวนเราแล้วก็มองสวนเพื่อนที่ไม่ได้ใช้อะให้ลองสังเกตดู
ครับ
นะราคาแค่200เนี่ยคุณภาพ ผมบอกตรงๆครับ400ขายได้สบายครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่กับทีมงานเกษตรรับทราบทำกับครอบครัวเกษตรรับทราบ
ครับ อืม
เราจะไม่ขึ้นราคาครับ
ครับ
แต่ให้สังเกตดู รับรองผลิตภัณฑ์แพงๆอ่ะครอบครัวเราสู้ได้ครับสู้ได้นะ
ครับ ก้าใบใหญ่ใบเงาใบเขียว
ครับใบหนาครับ
ใบ ครับใบหนานะครับผมแบบเห็นแล้วแบบตื้นตันใจต้องโอ้โหชุดนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
นะ
แล้วก็ขอมาในส่วนของแคลเซียมโบรอนครับผม
ครับ
ปีที่แล้วครับพ่อที่เป็นลูกครับพ่อ บอกหนามเขียวจังเลย
ครับหนามเขียวเนื้อเหลืองนะครับ
โอ้โห ครับผม
แล้วต้นหนึ่งมีหลายรุ่น
ครับ
แคลเซียมโบรอนตัวนี้ตอบโจทย์ครับต้นที่มีหลายรุ่นเห็นไหมของเรา
ปัญหาของเดือนที่แล้วครับพ่อ
นะ
ใบร่วงเยอะมากแต่ว่าอยากเอาลูกด้วยเพราะว่ามันคือผลผลิตของเขาอะพ่อ
นะ ครับ
อยากจะเก็บลูกด้วยอันนี้ช่วยได้ไหมครับพ่อ
ตัวนี้จะช่วยได้เลยครับลองฉีดดูช่วยได้ครับ
ครับผม อืมครับ
ช่วยได้
อืม
กรณีลดการถ่ายใบนะครับแล้วก็ช่วงแตกใบอ่อนลูกร่วงเนี่ยฉีดตัวนี้เลยครับหรือว่าต้นทุเรียนนะต้นหนึ่งมีหลายรุ่นเนี่ยในต้นเดียวหลายรุ่นเนี่ยก็ฉีดแคลเซียมโบรอนของเราเนี่ยครับช่วยได้ครับลดการหลุดร่วงการขึ้นลูกดีครับ
ครับ อืม ครับผม ครับ ครับ
ก่อนผลิตภัณฑ์ทุกตัวจะปล่อยจำหน่ายนะครับเราได้ทดลองแล้วนะครับ
ครับ
ว่าใช้ได้ผลจริงๆครับ
ครับ
ครับ
อืมครับผมแคลเซียมโบรอนเนี่ยคือว่าฟังแล้วถามว่าแค่แคลเซียมกับโบรอนเนี่ย มันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่เราอยากจะบอกว่ามันมีมากกว่าแคลเซียมกับโบรอนครับพ่อครับผมแต่มันเป็นสิ่งที่
ครับ
อาจจะเป็นสูตรเฉพาะของทางเกษตรรับทราบนะครับผม
เป็นสูตรเฉพาะครับที่เราเติมลงไปซึ่งไม่ใช่เขาไม่รู้นะครับเขารู้แต่เขาไม่กล้าเติมครับ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเติมแล้วนะครับมันจะได้กำไรน้อยมากครับ
ครับ
ขาย200เนี่ยมันไม่ใช่ครับ
อืมครับ
แต่เราทำได้ครับเราบอกแล้วเราตอนนี้เราทำเพื่อครอบครัวแล้วครับ
ครับ
ทำเอามันครับ
อืม
ตังค์ได้นิดหน่อยได้กำไรนะครับแต่ได้ไม่มาก
ครับผม
พอแค่ส่งลูกผมเรียนครับนะ
อืมครับผม อันนี้ครับผมขอสรุปสักนิดนึงครับพ่อ
ครับ
ทีมงานของเกษตรรับทราบหรือ สมาชิกครอบครัวเสรีภาพ ท่านที่มาแรกๆครับผม
ครับ
ทำไมถึงใช้แค่แคลเซียมโบรอนจุลธาตุอาหารพืช
ครับ
และก็ผงทั้ง3ชนิดครับพ่อ
ครับ
ตั้งแต่ทุเรียนเล็กยันถึงทุเรียนมีดอกมีลูกเก็บผลผลิตยันฟื้นฟูต้นครับผม
ครับ
ทำไมถึง3ตัวนี้ถึงครบครับพ่อ
คือ3ตัวนี้ก็ยังไม่ครบนะครับน้องก้องแต่เป็นตัวยืนนะครับเป็นตัวหลักที่เราจะเลือกใช้นะครับ
ครับผมครับครับ อืม ครับ
อย่างกรณียกตัวอย่างนะครับช่วงทุเรียนเล็กๆเนาะไม่จำเป็นทุเรียนยังไม่ได้ผลผลิตนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องเติมปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีหมายถึงปุ๋ยน้ำที่ผสมร่วมกันไปนะครับแต่ทางดินยังคงใช้อยู่นะครับในกรณีทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตนะครับแค่นี้เพียงพอแล้วครับ
อืม อ๋อ ครับ อ๋อ
ใบหนาใบดำใบเงาแตกใบอ่อนดีอยู่แล้วแต่ช่วงที่หลังจากมีผลผลิตแล้วนะครับ
ครับ
ระหว่างมีผลผลิตน่ะเราต้องดูจังหวะลูกนะครับอาจจะไม่ต้องเติมแต่ผมจะไล่สเต็ปแบบนี้นะครับ
ครับพ่อ ครับพ่อ
ช่วงที่ตัดลูกเสร็จใหม่ๆนะครับ ฟื้นฟูต้นนะครับ
ครับ
มีความจำเป็นต้องให้ชั้นใบหนาใบใหญ่นะครับใบยาวนะครับแตกใบอ่อนแล้วยาวๆเนี่ย
อืม
มีความจำเป็นที่ต้องเติมปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำก็ได้นะครับที่ตัวหน้าสูงๆนะครับตัวกลางตัวหลังต่ำๆเช่น30 10 10 ได้นะครับช่วงฟื้นฟูต้นนะครับใบแรกนะครับ
อืม ครับ
แต่จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนต้องเป็นตัวยืนนะครับ
ครับ
เพียงแต่เราบวกปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงๆตัวกลางตัวหลังต่ำๆเช่น30 10 10 ลงไปด้วยนะครับ
ครับ
จะทำให้ใบเราออกมาเยอะออกมามากใบโตนะครับส่วนใบที่2นะครับสะสมอาหารเราก็ใช้จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนเป็นตัวยืนนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็บวก สะสมอาหารคือตัว5 25 30นะครับ
ครับ
สะสมอาหารไปทุกรอบเลยนะครับ
ครับ
สะสมไปทุกรอบจนกว่าใบเราจะทำการพ่นสารได้นะครับ
ครับผม
หลังจากพ่นสารแล้ว2รอบสุดท้ายที่หลังจากพ่นสารแล้ว มีความจำเป็นที่ต้องใช้ตัว0 52 34นะครับ
ครับ
หรือ0 42 56 ใช้2ตัวนี้หลังจากพ่นสารแล้วนะครับอีก2ครั้งนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทุเรียนต้องการแค่นี้เองครับ
อืมครับผม
แต่จุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอนยังจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ
ครับ
ครับจำหลักง่ายๆแค่นี้ครับอย่างที่ผมบอก
อืมครับผม
ครับ
ก็ ในการส่วนที่เพิ่มมาก็คือว่าในช่วงของสัดส่วนมากคือช่วงของสะสมอาหารใช่ไหมครับพ่อ
ก็เปลี่ยนสูตร
อ๋อ
สะสมอาหารก็เป็นตัว5 25 30 เท่านั้นเองตัวนี้ก็ยืนเหมือนเดิมครับ
ครับอืม ครับผมก็เป็นปุ๋ยน้ำทางใบนะครับผม
เนี่ย ทางใบครับปุ๋ยน้ำได้ปุ๋ยเกล็ดได้
อืม ครับผม
ครับ
อันนี้ในส่วนของในเรื่องของการสะสมอาหารครับผมมาตัดมาช่วงของมีดอกมีลูกครับผม ต้องเพิ่มไหมครับหรือว่าต้องเท่านี้ครบแล้วครับ
จริงๆแล้วเปิดตาดอกนะครับอาจ
ครับ
จะใส่ตัว13 0 46 ลงไปด้วยนะครับ
อ๋อครับ
ช่วงเปิดตาดอกนะครับ
ครับ
หลังจากเห็นตุ่มตาดอกแล้วนะครับรดน้ำนะครับก่อนจะพ่นจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอน13 0 46 เราต้องเริ่มเห็นตาดอกนะครับแล้วทำการอัดน้ำ
ครับ อืม อืม
รุ่งเช้าเราก็พ่นได้เลยครับ
ครับ
ช่วงเปิดตาดอกผมจะใช้ตัว13 0 46 ครับ
ครับ อืม
แค่นี้เองครับ
ครับผม
นะแล้วก็เป็นลูกเนาะผมมั่นใจนะครับ
อืมครับ
ใช้แค่นี้มันก็ลูกก็ดีแล้วนะครับก็ใหญ่แล้วเนาะแต่ถ้าคนไม่พอใจนะครับช่วงเป็นลูกหลังจากไข่
ครับ ครับ
ไข่นกกระทาไปแล้วเนี่ยถ้าต้องการให้ลูกมันเขียวมันเข้มเนาะ
ครับ อืม
อาจจะเติมปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำสูตรเสมอลงไปด้วยก็ได้
ครับ
แต่ถ้าลูกเขียวดีนะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะครับเดี๋ยวมันลูกมันจะใหญ่หนามมันจะโตแล้วทำให้มีปัญหาอีกนะครับ
ครับผม
อาจจะไม่ต้องใช้ผมจะไม่แนะนำนะครับจะไม่แนะนำนะครับ
ครับ
ช่วงที่ลูกจากติดลูกแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีความจำเป็นต้องพ่นปุ๋ยบวกไปด้วยนะครับ
ครับ
ผมกลัวเรื่องหนามมันโตนะหนามไม่ละเอียดเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการส่งออกอีกนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ก็ใช้แค่ผลิตภัณฑ์แค่นี้พอแล้ว
ครับ
ครบแล้วครับ
อืม
แต่ว่าในกรณีที่คนยังไม่พอใจต้องการโตนะครับอาจจะบวกปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำสูตรเสมอลงไปได้นะครับ
ครับผม
แต่จำไว้อย่างนะครับถ้ามองแล้วลูกไปดีเขียวไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องเติมครับ
ครับ อืม
เท่านี้ครับทำเท่านี้
คือปุ๋ยเนี่ยไปเพิ่มในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนามแดงอะไรเงี้ยต้องใช้นะ
อืม อ๋อครับผม
แต่มั่นใจถ้าใช้ของเรามาตลอดเติมยิบซ้ำหนามไม่แดงหรอกครับหนามไม่แดง
ครับ อืมถ้าใช้ในแนวทางเรามาตลอดตั้งแต่แรกครับผม
ครับ
แล้วมาถึงจุดที่มีลูกแล้วรับรองว่าหนามไม่แดงแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอหนามแดงครับนะ
อืม ครับผม พูดมาตั้งนานพ่อลืมบอกไว้ว่าเราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งครับ
ครับ
ครับผมแพคเกจจิ้งก็อันเดิมก็
จะเป็นถุงๆนะฮะ
เป็นแบบ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอนิดนึงครับจุลธาตุ
นะ ครับครับดึงเลย
ครับผม
นะ
อันนี้คือแพคเกจจิ้ง
รุ่นเก่านะครับ
แบบเดิมนะครับผม
แบบเดิมแต่ไม่ได้หมายว่าทำแพคเกจจิ้งแบบใหม่แบบนี้ไม่ผลิตนะครับยังคงผลิตอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการใส่ถัง200ลิตรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เทง่ายๆต่อถังต่อถังไม่ต้องตวงนะครับ
ครับผม
แต่ขวดแบบนี้ทำเพื่อคนที่ใช้ทีละ 1,000 ลิตรนะครับเทหมด 1 ลิตรได้เลยครับ
ครับ
เพียงแต่ตอบโจทย์ลูกค้าเราใครมีถัง200ลิตรใช้แบบนี้ใครที่มีถัง1,000
ครับ
ลิตรฉีดทีละ1,000 ลิตรใช้แบบลิตรครับ
อืมครับผม
เพียงเท่านี้เองครับแต่คุณภาพภายในยังคงเดิมนะครับคุณภาพภายในยังคงเหมือนเดิมครับ
ครับ ครับผม
นะ
อืม
ครับ
ก็ส่งท้ายนะครับพ่อ
ครับ
มีลูกค้าหลายท่านที่สนใจอยากจะลดต้นทุน
ครับ
แล้วก็ต้นไม่เป็นโรคเพิ่มผลผลิตแบบแนวทางเกษตรรับทราบนะครับผม
ครับ
มีลูกค้าอีกหลายท่านที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้
ครับ
พ่อมีอะไรอยากจะแนะนำกับพวกเขาไหมครับ
ก็สำหรับคนที่ต้องการทดลองใช้นะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับปุ๋ยของผมไม่ใช่ปุ๋ยเทวดาหรือปุ๋ยที่พิเศษนะครับ
ครับผม ครับ
เหมือนคนอื่นครับแต่ละคุณภาพผมมั่นใจผมเหนือกว่าเขา
ครับ
ในที่ราคาเดียวกันนะครับ
อืม
ย้ำนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับไม่ว่าเป็น15 5 20หรือเคมีอินทรีย์633 ยังต้องใส่อยู่นะครับ
ครับ อืม
แตกใบอ่อนต้องใส่ยิปซัมนะครับเป็นธาตุรองนะครับ
ครับ ครับ
ปุ๋ยเคมีคือธาตุหลัก ยิปซัมคือธาตุรองส่วนผลิตภัณฑ์ของผมเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ
ครับ
ที่พิเศษนะครับที่ดึงฮอร์โมนบางตัวมาร่วมลงด้วยนะครับร่วมในนี้ด้วยทำให้ใช้ของเราแล้วจะงามลดต้นทุนนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสาเหตุนะครับต้องเติมธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ
ครับ
เป็นจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดต้นทุนครับแล้วต้นไม้จะแข็งแรงเมื่อต้นไม้ได้รับธาตุอาหารครบครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าที่เคยใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราครับผมบอกว่าโอ้ใช้ง่ายเลยตอนนี้โอ้โห คือแบบใช้ง่ายเลยแล้วลดต้นทุนด้วยครับผม
ครับ
คือค่อนข้างครบอะครับผมในส่วนของตรงอื่นนะครับพ่อ
ครับ
อาจจะเพิ่มของสาหร่ายอะมิโนมาใช่ไหมครับผมแต่ทางเราก็มีแล้วใช่ไหมครับผม
ครับ สาหร่ายมีแล้วอะมิโนมีแล้วไนโตรฟิโนเลตอัดไปให้แล้วครับ
ครับผม ครับผม
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
อืม
ก็ผมถึงบอกครับว่าเราไม่ต้องไปหาซื้อมาเพิ่มแล้วครับผมเติมให้ครบแล้ว
ครับผม คือครบแล้วครับ
ครับเงินในกระเป๋าของครอบครัวเราก็เหมือนในกระเป๋าผมนะครับ
ครับ
ไม่อยากให้ไปเสีย เรี่ยร่ายปลายทางนะครับอยากให้มันตอบโจทย์ที่สุดครับ
อืม ครับ
ผมเติมให้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเติมให้ครบแล้วครับ
ครับ สาหร่ายอะมิโนก็มีแล้วโพแทสเซียมฮิวเมตใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็มีแล้วครับผมอ่ะอาร์เซนิกก็มีอีกครับผม
ครับ
โอ้โห
แล้วฮอร์โมนบางตัวครับที่เราเปิดเผยไม่ได้ก็มีอยู่ครับ
ครับ ครับผมอันนี้ใช้กับทุเรียนได้อย่างเดียวไหมครับเนี่ย
ใช้ได้กับทุกพืชครับฝรั่งผมตอนนี้ผมทดลองทุกพืชครับลำไยฝรั่งพืชผักได้หมดครับ
ครับ อ๋อ นี่ครับ ครับ
นะ
อันนี้ผลก็จะใสเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับฮะ
กลมเนียนนะครับ
ครับ
อืม
คือฝรั่งผิวสวยอย่างนี้นะครับผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ
ครับครับ
ผมใช้ตัวบาซิลัสทับทิลิสนะครับ
อืม
แอนแทรคโนสที่เกิดที่ลูกนะครับผลเน่าๆดำๆนะครับก็ลดลงอย่างมากเลยครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นเลยนะครับมีเป็นบ้างแต่ลดลงอย่างมากเลยครับครับ
ครับ ครับอืม
ผมต้องการทำฝรั่งที่ปลอดภัยครับ
ครับผม คำถามสุดท้ายพ่อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่พ่อทำมาเพื่อเนี่ยครับเพื่อเกษตรกรชาวสวนทุเรียนไทยนะครับผม
ครับ
เพื่อจะให้ไปยืนใน ตลาดโลกได้นะครับพ่อความฝันของพ่อเลยที่สร้างมาเพื่ออะไรครับพ่ออันนี้
ต้องการให้พวกเราเนะชาวสวนเนี่ยลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
ลดต้นทุนไม่ใช่ว่าทุเรียนป่วยทุเรียนโทรมนะครับต้องการให้คงสวยคงงามแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแต่ต้นทุนลดลงครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างความวุ่นวายสร้างความปวดหัวเวลาจะฉีดยาครั้งหนึ่งเนี่ยเติมอะไรมากมายนะครับซึ่งไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวเรานะครับเพราะว่าผมจัดให้ครบแล้วไม่ต้องไปหาซื้อมาเพิ่มนะครับ
ครับ
อย่าเพียงแต่เพิ่มยาเชื้อราฆ่าแมลงแค่นั้นพอนะครับ
ครับ
แค่นี้พอแล้วครับส่วนอาหารเสริมเนี่ยผมจัดเต็มแล้วนะครับ
อืม ครับ
ไม่ต้องไปหาซื้อที่พิเศษแล้วครับ
ครับ
ทุกอย่างที่โฆษณาในท้องตลาดผมอยากจะบอกอ้อมๆนะครับว่าผมจัดให้แล้วนะครับจัดให้แล้ว
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อมาเพิ่มแล้วครับมันเปลืองตังค์ครับมันเปลืองตังค์
ครับ ครับอืม
ครับ
ครับผม ก็ คืออยากให้เกษตรกร มีความสุขครับพ่อมีความสุขและภูมิใจในเป็น ชาวสวนเกษตรกรครับพ่อ
ครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างครบไหมครับพ่อ
ก็ต้องการมาบอกนะว่า ผมได้เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่นะครับแต่แพคเกจจิ้งเดิมยังคงทำอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะออกมาย้ำนะครับวันนี้จะเหมือนเราโฆษณาก็ว่าได้นะครับ
ครับ
แต่เราจะอยากจะบอกว่าเราอยากจะอธิบาย
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงอยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งจะอยากให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเกิดความมั่นใจเนาะ
ครับ
ในแนวทางที่เราใช้อยู่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรา ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับผลิตภัณฑ์มันก้องแก้งเกินไปนะครับใส่ถุงเนี้ยแต่ก็ยังทำใช้อยู่นะครับยังคงทำอยู่ครับ
อืม บางที บางคนกลัว ครับ
แต่ด้วยถ้าผมจะติดโลโก้ทุกขวดเนี่ยต้นทุนผมสู้ไม่ไหวครับ
อืม ครับ
อย่างขวดเล็กก็ยังคงทำแบบเดิมนะครับแต่ขวดส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ผมทำแพคเกจจิ้งให้ดีขึ้นได้ครับ
ครับ
ก็อยากจะทำให้เกียรติคนที่ใช้ของผมด้วยนะครับได้มีผลิตภัณฑ์ที่สวยนะครับสวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในนะครับ
ครับ
ให้กับเพื่อนๆเรามีคนถามว่าใช้อะไรอยู่นะครับจะได้ชูให้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับว่าเราก็แพคเกจจิ้งสวยเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นถุงพลาสติกนะครับแค่นั้นเองครับนะแต่คุณภาพภายในยังคงเดิมครับยังคงเดิมครับ
ครับ <chuckles> ครับผม ครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวก้องขอ สรุปหัวข้อที่คุยกันวันนี้ครับผม
ครับ
ก็ในหัวข้อที่วันนี้ก็คือมาแจ้งว่าเราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งให้มันมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับ
ครับผมแต่ว่าปัจจัยภายในคือเหมือนเดิมเลยครับผมท่านผู้ชม แล้วก็อาหารพืชจูท่าแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ผงทั้ง3ชนิดก็สามารถฉีดได้กับทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ ทุเรียนมีดอกทุเรียนมีลูกทุเรียนหลังเก็บผลผลิตช่วงฟื้นฟูต้นช่วงสะสมอาหารคือใช้ทุกช่วงตลอดทั้งปีเลยครับผม
ครับ
ที่ทำมาเพื่อ อยากให้เกษตรกรลดต้นทุนในการผลิตนะครับ
ครับ
ครับผม ปีนี้ครับพ่อต้องการที่จะลดต้นทุนต่อกิโลเท่าไหร่ดีครับผม
ต้นปีนะครับผมต้องการพ่อต้องการลดเหลือโลละ10
ครับ
บาทเนาะ
ครับ
แต่ความรู้สึกลึกๆอ่ะปีนี้น่าจะ12 บาทแล้วครับ
คือปัจจัยแมลงเนี่ยโอ้โหดุนะดู
เพราะแมลงเยอะมากครับผมหมดยาฆ่าแมลงเยอะมากครับ
ครับ ครับ
ตัวไพมิโทซีนเนี่ยหนึ่งมันแพงด้วยแล้วฉีดบ่อยครับ
ครับ
เพลี้ยจักจั่นค่อนข้างรุนแรงครับ
ครับ
แล้วแถมมีเพลี้ยไฟด้วยในกลางพรรษานะครับกลางฤดูฝนมีเพลี้ยไฟด้วย
ครับ
ต้นทุนที่กำหนดไม่ได้คือยาฆ่าแมลงครับใช้เยอะครับใช้เยอะ
อืม ครับผม
นะ
อืมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับพ่อครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับทำสวนทุเรียนเนี่ยคือมันไม่ใช่อาชีพที่ต่ำต้อยเลยสักนิดเลยนะครับผม ก็อยากให้ชาวสวนทุเรียนทุกท่านครับผมภูมิใจที่ได้เป็นเกษตรกรไทยนะครับผมไปยืนอยู่ในเวทีการตลาดโลกได้ครับYou never walk alone ครับผม เช่นคำกล่าวของลิเวอร์พูลนะครับคุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายครับผมก็ตอนนี้ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ